สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โค้ชแจ๋วกับโค้ชดาบสนั่นนะคะ หรือว่าดาบตำรวจสนั่นเสาทอง แล้วก็ณัฐรวรรณเสาทองนะคะ เป็นสมาชิก moomall แอปพลิเคชัน moomall นะคะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ วันนี้พวกเรามานำเสนอวิธีการสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน moomall นะคะเจ้าเนี่ยมีรหัสสมาชิกนะคะ คือ VJ00035 ส่วนโค้ชดาบสนั่นนะคะ มี รหัสนะคะ หรือว่ารหัสสมาชิกอะไรนะคะ
รหัสของผมก็รหัส BA00042
ค่ะพวกเราจะมาแนะนำวิธีการสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชัน moomall ที่จะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ จะไม่มีการยุ่งยากซับซ้อนเลยนะคะ ขอเชิญติดตามได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อ สินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ก่อนอื่นให้ท่านไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะครับ แล้วมองหาแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ให้ท่านหาคำว่า moomall แอป moomall จะมีลักษณะเหมือนตามดูที่ลูกศร ดูที่รูปมือที่ผมชี้ให้ดูนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน moomall นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อท่านคลิกมา ก็จะมาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน moomall นะครับ แอปพลิเคชัน moomall จะมี สินค้าอยู่มากมายนะครับ การที่เราจะไปเลื่อนเพื่อที่จะดูสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall เพราะเราจะหายากนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านไปที่ ช่องค้นหาเลยนะครับ ที่อยู่ข้างบนเนี่ยช่องค้นหา แล้วก็ให้ท่านไปพิมพ์เลยนะครับ ที่ช่องค้นหาว่า ถ้าท่านต้องการสินค้าชนิดใดก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะ มาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อคอลลาเจนที่ชื่อว่าบิงโก ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ ที่ช่องค้นหาคำว่าบิงโก พิมพ์คำว่าบิงเฉยๆก็ได้ แล้วก็มาที่ปุ่มคำว่า ดัน เมื่อคลิกปุ่มว่าดันเสร็จก็จะมาที่หน้าของ บิงโกนะครับ ก็จะมีอยู่หลายขนาดด้วยกันนะครับ ในหน้านี้ ก็จะมีอยู่ราคา 1,790 บาท มีอยู่เยอะแยะเลยนะครับ บิงโกมีอยู่หลายชุดหลายขนาดด้วยกัน แต่ในที่นี้ผมจะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับการเลือกซื้อบิงโก ที่เป็นขนาด 1,790 บาท ซึ่งมีอยู่กล่องหนึ่งกล่องละ 1,790 บาท ได้คะแนนอยู่ประมาณ 250.3 MP นะครับ และ ใน บิงโกเนี่ย ถ้าท่านเป็นสมาชิกที่สมัครเป็น Pacer แล้วที่มีรหัสแนะนำแล้ว เขาก็จะมี ปุ่มคำว่าลดรับ ขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเป็นบิงโกเนี่ย สินค้าบางอย่างในแอปของเราก็จะถ้าท่านเป็นสมาชิก Pacer หรือเป็น Pacer ของบิงโกแล้ว หรือเป็น Pacer ของ moomall แล้ว ก็จะมีปุ่มคำว่าลดรับมาให้นะครับ แต่สินค้าบางอย่างอาจจะไม่มีก็ได้นี้แล้วแต่ partner ที่เขาเข้าร่วมกับ moomall เขาจะให้นะครับ ครับในที่นี้ผมจะมาเลือกสินค้าที่ชื่อว่าบิงโก ในราคา 1,790 บาท ซึ่ง มีอยู่จำนวนอยู่ 1 กล่องนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปเลยที่สินค้านี้นะครับ ครับ เมื่อมาที่ หน้านี้เขาก็จะมีสรรพคุณหรือ คุณสมบัติต่างๆของบิงโกให้ท่านดูเลยนะครับ ท่านไปดูก่อนว่าสรรพคุณและคุณสมบัติต่างๆของบิงโกนั้น มีอะไรบ้าง ก็ไปคลิกอ่านดูรายละเอียดต่างๆที่อยู่ใน ครับ เกี่ยวกับสรรพคุณต่างๆ ของบิงโก เดี๋ยวผมจะให้ทางโค้ชเจ๋วมาแนะนำนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในบิงโก1กล่องนะคะ มีถึง30ซองด้วยกันนะคะ แล้วก็ในแต่ละซองเนี่ยบรรจุสารอาหารนะคะ ที่มากด้วยสารอาหารเนี่ยถึง ตามผ่านคุณสมบัตินะคะ ผ่าน การรับรองถึง128ฉบับนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก คอลลาเจนนะคะ เวลา เราเป็นคอลลาเจนที่ได้รับการ ยืนยันนะคะว่าดีที่สุดในโลกนะคะ ดูดซึมได้ดีนะคะ ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 1,000 เท่าเลย นะคะ แล้วก็มีงานวิจัยผ่านการรับรองสรรพคุณถึง 128 ฉบับนะคะ บิงโกคอลลาเจนเนี่ย ตัวนี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์ของ moomall นะคะ เมื่อ เราดื่มเป็นประจำแล้วนะคะ เราก็จะ มีคุณสมบัติที่ร่างกายดูดซึมได้เร็วนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยมันน้ำไอ้ที่ไขข้อหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับกระดูกก๊อกแก๊กหรืออะไรเงี้ยค่ะ พวกจะช่วยได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณของเราผิวพรรณผมอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้กินแล้วเรารู้สึกถึงว่าร่างกายเราได้รับการฟื้นฟูค่ะ เหมือนเจ้ากับดาบสนั่นเองได้ ดื่มสั่งคอลลาเจนบิงโกเนี่ยมาแล้ว 5-6 กล่องนะคะ ก็สังเกตดูผิวของตัวเองอะค่ะ หรือของดาบสนั่นนะคะ มันจะมีความมันวาวค่ะ ก็ได้ทั้งเรื่องผิวนะคะ แล้วก็เรื่อง กระดูกเรื่องไขข้อ แล้วก็มันมีวิตามินอะไรสูงอะค่ะ ค่อนข้างสูง แล้วเราก็มั่นใจในการรับประทานนะคะ ดื่มแล้วก็ สดชื่นด้วยนะคะค่ะคุณสมบัติหลักๆก็มีอยู่ในหน้า แอปพลิเคชันนี้นะคะเขาจะบอกสรรพคุณไว้พร้อมรับประกันเลยค่ะ มั่นใจ 100% นะคะปราศจากสารเคมีและสารอันตรายทุกชนิดนะคะ
ครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อบิงโกนะครับ วิธีการสั่งซื้อก่อนที่ท่านจะไปคลิกสั่งซื้อ บางทีมันจะอาจจะเกิดความผิดพลาดในการเลือกสินค้า เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ท่านไปที่การเพิ่ม สินค้าลงไปในตะกร้าก่อนนะครับ โดย วิธีการเพิ่มก็คือมาที่ปุ่มสีแดงๆนี้นะครับ คือเพิ่มในตะกร้าให้ท่านคลิกไปเลยนะครับ1ครั้ง วิธี เพิ่มในตะกร้าครับพอเราคลิกเพิ่มไปในตะกร้าก็จะมาที่หน้าต่างตัวนี้นะครับ เขาจะมีว่าให้ท่านกรอกจำนวนเข้าไป หากว่าท่านต้องการ หลายกล่องหรือหลายจำนวนก็ให้เพิ่มที่เครื่องหมายบวกเลยนะครับ คลิกเพิ่มเข้าไปเลย แต่ในที่นี้ผมจะเลือกซื้อแค่จำนวน1กล่องเท่านั้นก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับ เมื่อเราดูจำนวนหรือดูรายละเอียดต่างๆถูกต้องแล้วก็ให้ไปที่ปุ่มคำว่าปุ่มยืนยันนะครับ คลิกไปเลย1ครั้ง ปุ่มยืนยัน1ครั้ง เมื่อเราคลิกปุ่มยืนยันเรียบร้อยแล้วก็จะมาที่หน้าต่างให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าต่างวิธีคุณสมบัติต่างๆของบิงโกหรือคุณสมบัติต่างๆของสินค้าที่ท่านเลือกไว้นะครับ เมื่อเรา ดูคุณสมบัติต่างๆ มาที่หน้าต่างนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านไปที่ถ้าท่านจะสั่งซื้อต่อไปก็ ให้ท่านไปที่ตะกร้าเลยนะครับ ตะกร้าคลิกเข้าไปที่ตะกร้า เมื่อเราคลิกที่ปุ่มตะกร้าเขาก็จะมาที่ หน้าต่าง สินค้าที่เราเลือกไว้นะครับ ในที่นี้มีสินค้าอยู่2อย่างที่ผมได้เลือกไว้หรือ2จำนวนที่เราเลือกไว้ ผมจะขอแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อ แค่จำนวนเดียวแค่นั้นครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอาแค่จำนวนเดียวคือ ตัวข้างล่างนี้นะครับ ตัวข้างล่าง สมมติว่าเราเลือกเอาข้างล่างนี้ ราคา 1,690 บาทนะครับ แล้วเมื่อเราเลือกเสร็จ เลือก คลิก เครื่องหมายถูกในสินค้าที่เราจะเอานะ่ะ ก็คลิกเครื่องหมายถูกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเครื่องหมายถูกหน้าสินค้าที่เราเลือกก็มาที่ปุ่มคำว่าปุ่มชำระเงินเลยนะครับ คลิกปุ่มชำระเงิน เมื่อเราคลิกปุ่มชำระเงินแล้วก็จะมาที่หน้าต่างให้เรายืนยันคำสั่งซื้อ ก็ให้มาที่บรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไปเขาจะให้เราดูกรอกที่อยู่ ที่เราจะให้เขาส่งสินค้าไปให้ ก็ตรวจเช็คดูความเรียบร้อยก่อนว่าที่อยู่ที่เราเคยเลือกไว้นั้นมันถูกต้องตามที่อยู่ที่เราจะให้เขาส่งสินค้าไปให้หรือไม่ หากไม่ถูกต้องก็ให้ท่านไปที่ปุ่มคำว่าปุ่มแก้ไขนะครับ เมื่อมาที่ปุ่มแก้ไข เสร็จ ถ้าเรา มาดูที่อยู่ต่างๆที่เราเคยส่งไปแล้ว มันยังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ตรงตามที่อยู่ที่เราต้องการที่เราจะให้เขาส่งสินค้าไปให้ ก็ให้ท่านมาที่ปุ่มคำว่าเพิ่มที่อยู่นะครับ ให้ท่านเพิ่มที่อยู่ไปเลย เมื่อเพิ่มที่อยู่ก็ให้ท่านกรอกชื่อ สกุลกรอกเข้าไปเลยนะชื่อสกุลที่เราจะให้เขาส่งสินค้าไปให้ บรรทัดที่2ก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะส่งสินค้าไปให้ใครก็เอาหมายเลข โทรศัพท์ของเขากรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ บรรทัดต่อไปบรรทัดที่3นี่ก็คือให้ท่านกรอกรายละเอียดที่อยู่ก็เช่น บ้านเลขที่1หมู่ที่2หรืออะไรลักษณะนี้นะครับ เมื่อกรอกหมู่ที่1บ้านเลขที่1หมู่ที่2เรียบร้อย แล้วก็ให้ท่านมาที่ บรรทัดคำว่าจังหวัดนะครับ ที่จังหวัดนี้ก็ให้มาที่ลูกศรเลยนะครับ ให้ท่านเลือกที่ลูกศร แล้วก็เลื่อนไปเลย เลื่อนหาจังหวัดที่ท่านต้องการจะส่งไปนะครับ ว่าจะเอาจังหวัดอะไร เมื่อเราได้จังหวัดตามที่ต้องการแล้ว สมมติว่าในที่นี้ผมจะเลือกเอาจังหวัดชลบุรี ใส่เข้าไป ชลบุรี เมื่อเรา ชลบุรีต้องให้เป็นตัวหนังสือสีดำๆลักษณะนี้นะครับ จึงจะถูกต้องนะครับ ให้จังหวัดที่เราจะให้เขาส่งไปน่ะขึ้นตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือสีดำลักษณะนี้ เมื่อเราได้จังหวัดตามที่ต้องการแล้วก็ให้มาที่ปุ่มคำว่าปุ่มยืนยันนะครับ มาปุ่มยืนยันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกชื่อที่อยู่ให้ตามเลยนะครับ ชื่อที่อยู่สมมติว่าใส่ชื่อสนัน เพื่อจะให้เห็นชัดเจนนะครับ ผมจะกรอกให้ดูเลยนะครับ สนันเสาทอง ส่งไปให้คุณสนันเสาทองนะครับ สนันเสาทองแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็กรอกไปเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ เมื่อว่าหมายเลข06 08อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับ ถ้าท่านจะให้ส่งไปให้ใครก็ให้ท่านกรอกหมายเลขคนที่เราจะส่งไปให้เลยนะครับ เพราะกรณีที่ บริษัท ขนส่งหรือพวกเคอรี่พวกอะไรเนี่ยที่เขาจะไปส่งไปนะบางทีเวลาเขาจะส่งของไปเขาจะโทรไปตามหมายเลขที่เรากรอกนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกรอกหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ ว่าจะส่งไปให้ใครก็เอาหมายเลขโทรศัพท์ของคนนั้นที่เราจะส่งไปนะกรอกลงให้ถูกต้อง เกี่ยวกับรายละเอียดที่อยู่ก็ให้ใส่ไปเลย ให้ใส่เฉพาะบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่กับหมู่ที่ หมู่ที่นะครับสมมติว่าหมู่ที่ใส่เข้าไป หมู่ที่2แล้วก็ตามเราจะให้ชัดเจนไปอีก ให้รายละเอียดชัดเจนอีกก็ใส่บ้านเลยก็ได้ครับบ้านเป็นหมู่บ้านอะไรสมมติว่าบ้าน อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นบ้านที่ผมอยู่นะครับบ้านปราสาทเบงนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูเพื่อ ท่านจะได้ชัดเจนนะครับจังหวัดก็ คลิกที่ลูกศรแล้วก็เลื่อนหาจังหวัดที่เราต้องการต่อไปอำเภอนะครับอำเภอก็มาที่ลูกศรเหมือนกันนะครับเลือกเลย ว่าเราจะอำเภอเมื่อว่าในที่นี้เราจะเอาอำเภอหนองใหญ่ ก็เลื่อนหนองใหญ่มาให้เป็นตัวหนังสือสีดำลักษณะนี้แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มคำว่าปุ่มยืนยันนะครับ เมื่อคลิกปุ่มยืนยันเสร็จเราก็มาที่ช่องตำบลต่อไปก็ลูกศรเหมือนกันนะครับลูกศรเหมือนกันสมมติว่า ตำบลเป็นตำบลหนองใหญ่ก็ให้เป็นตัวหนังสือสีดำขึ้นแบบนี้แล้วก็คลิกที่ปุ่มยืนยัน เมื่อเราคลิกตำบลเรียบร้อยรหัสไปรษณีย์เขาก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อขึ้นรหัสไปรษณีย์เสร็จเราก็มาเช็คดูว่าเราต้องการที่ว่าครั้งต่อไปหรือต่อไปนะเราต้องการที่จะเอาที่อยู่นี้ เป็นที่อยู่หลักในการจัดส่งในครั้งต่อไปก็ให้เลื่อนปุ่มตรงนี้มา ทางขวามือเพื่อให้ขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับแต่หากเราไม่ต้องการที่จะเอาที่อยู่นี้นะเป็นที่อยู่หลักก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็เมื่อเราได้ที่อยู่ถูกต้องแล้วก็ไปคลิกที่บันทึก เมื่อเราคลิกบันทึกที่อยู่ที่เรา จะให้เขาจัดส่งก็มาอยู่ที่หน้านี้นะครับเมื่อกี้คือที่อยู่ตัวนี้นะที่ผมเลือกมาสักครู่เนี่ยพิมพ์ไปสักครู่แต่ผม ที่สักครู่เนี่ยเอาเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆแต่ในที่นี้ผมจะให้เขา ส่ง มาที่อยู่ที่ผมเคย บันทึกไว้แล้วนะครับคือตัวข้างบนนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกตัวที่อยู่นี้คลิกไปครั้งหนึ่ง เมื่อเราคลิกมาครั้งหนึ่งเขาก็จะมาที่หน้าต่างคำว่ายืนยันคำสั่งซื้อ ครับอันนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกก็เลื่อนมาบรรทัดต่อไป เกี่ยวกับที่อยู่ใบกำกับภาษีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปกรอกเลยก็ได้นะครับกรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลถ้าหากต้องการใบกำกับภาษีเราก็ คลิกใส่ที่อยู่ให้เขาจัดส่งก็ได้ แล้วบรรทัดต่อไปก็คือเขาจะให้เรากรอกอีเมล เนี้ย ให้เป็นอีเมลของเรานะครับให้กรอกไปเลยว่า เพราะ ที่เขาให้กรอกอีเมลก็ลักษณะเหมือนเวลาเราสั่งซื้อเขาจะส่งใบเสร็จหรือ คำสั่งซื้อนะเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ เราต้องกรอกอีเมลของเรา เกี่ยวกับการออกใบกำกับภาษี หากเราไม่ต้องการให้เขาออก เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร แต่หากว่าเป็นนิติบุคคลจะให้เขาออกใบกำกับภาษีให้ก็ให้ท่าน มาคลิกที่ข้างหน้าช่องนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกสีแดงแบบนี้นะครับ ในที่นี้ผมเป็น ไม่ต้องการที่ให้เขาออกใบกำกับภาษี ผมก็ไม่ต้องติ๊กครับ เมื่อเรา เช็ครายละเอียดตรงนี้เสร็จก็ให้เลื่อนมาดูรายละเอียดของสินค้าที่เราจะสั่งซื้อว่าถูกต้องหรือไม่ ดูราคาดูรายละเอียด แล้วมาดูว่าสินค้านี้เขามีค่าจัดส่งหรือไม่ดูยอดรวม ในที่นี้สินค้านี้จะไม่มีค่าจัดส่งนะครับบิงโกเนี่ยไม่มีค่าจัดส่ง ราคายอดรวมก็อยู่ 1,690 บาทนะครับ เมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดถูกต้องแล้ว เราก็มาคลิกที่มาอยู่ดูยอดรวมทั้งหมดก็ถูกต้อง ดู MP อะไรถูกต้อง เราก็มาที่ปุ่มคำว่าปุ่มสั่งซื้อคลิกเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง เมื่อเราคลิกปุ่มสั่งซื้อเขาจะมาที่หน้าต่างให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีอะไรมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันก็คือ วิธีให้เรากรอกใบเครดิต วิธี 2 ก็คือ กรอกโดยวิธีจ่ายโดยวิธี QR code ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับวิธีการจ่ายเงินด้วยวิธี สแกน QR code ให้ท่านคลิกเข้าไปเลยนะครับที่ตัวนี้หนึ่งครั้ง เมื่อเราคลิกไปเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าต่าง สร้าง QR code ให้เรานะครับ เมื่อมาที่หน้าต่างนี้ ก็ให้ท่านบันทึก QR code ตัวนี้นะไว้ในเครื่องเลยนะครับ ให้คลิกไปเลยเนี่ยแล้วเขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดสำเร็จแสดงว่าเราเอา QR code เนี่ยลงไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว หรืออีกกรณีหนึ่งหากเราไม่มั่นใจก็ให้เราแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ QR code นี่นะ ให้ท่านแคปหน้าจอไว้เลยครับ เมื่อ มาถึงขั้นตอนตัวนี้แล้วต่อไปให้ท่านย่อหน้าต่างตัวนี้ไว้เลยนะครับ แล้วไปที่แอปธนาคาร มาที่แอปธนาคารนะครับ คราวนี้ มาดูที่แอปธนาคารในที่นี้ผมจะเอา แอปของธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะครับ เพื่อมาสแกนในการจ่ายเงิน ให้ท่านคลิกเข้าไปเลยที่แอปธนาคาร เมื่อคลิกมาเสร็จที่แอปธนาคารก็จะขึ้นหน้าจอหลักของแอปธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วให้ท่านหาปุ่มคำว่าสแกนจ่าย ก็มาที่ปุ่มคำว่าสแกนจ่ายคลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง เมื่อคลิกปุ่มคำว่าสแกนจ่ายแล้วเขาจะมาที่ตัวสแกนบิล QR ชำระเงินนะครับ มาที่หน้าต่างนี้ ก็ให้ท่านมาที่ปุ่ม เลือกรูปหรือเลือก QR code ที่เราได้ บันทึกไว้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราคลิกไปหนึ่งครั้งก็จะมาที่อัลบั้มรูปของเราในโทรศัพท์อัลบั้มรูปหรือที่แกลเลอรี่ก็ให้ท่านไปดู QR code ที่เป็น QR code ที่เราบันทึกไว้ตัวล่าสุดนะครับ ที่เราบันทึกมาสักครู่เลือกเลยนะครับ คือตัวนี้ เราเลือกเสร็จ พอเลือกเสร็จคราวนี้เขาก็จะให้กรอก แอปของธนาคารเขาก็จะให้กรอกรหัสผ่านที่เราจะ เคยตั้งไว้ในแอปธนาคารก็ให้กรอกไปเลยนะครับ กรอก เมื่อกรอกเสร็จแอปธนาคารก็จะขึ้นหน้าต่างว่าเราจ่ายบิล ไปที่ไหนเราก็มาดูรายละเอียด จากบัญชีของสนั่น ไปยังบริษัทธีระเวชเชอร์จำกัดนะครับ ไปบริษัท ธีระเวชเชอร์ บริษัทธีระเวชเชอร์จำกัดนี้ก็คือบริษัทของแอป moomall นั่นเองนะครับ ท่านไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะมันเป็นบริษัทอะไรเนี่ยทำไมไม่ใช่ moomall ครับก็เป็นบริษัทธีระเวชเชอร์จำกัดก็คือบริษัทของ moomall แล้วก็ให้ตรวจสอบรายละเอียดครั้งหนึ่งว่าจำนวนเงินอะไรถูกต้องหรือไม่ หากท่านต้องการบันทึกช่วยจำก็ใส่เข้าไปเลยก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ใส่นะครับ ไม่ต้องบันทึกช่วยจำ เมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยก็มาที่ปุ่มคำว่าตรวจสอบข้อมูล ให้คลิกไปเลยที่ตรวจสอบข้อมูล เมื่อตรวจสอบข้อมูลมันจะขึ้นหน้าต่างมาให้เราเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถูกต้องหรือไม่ ปุ่มตรงนี้เราต้องมายืนยันนะครับ ถ้าเราไม่ยืนยัน จะชำระเงินไม่สำเร็จนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มยืนยันเลยนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มยืนยัน เสร็จก็จะมาที่ หน้าต่างที่ขึ้นคำว่าจ่ายบิลสำเร็จ เมื่อเราขึ้นหน้าต่างนี้ก็แสดงว่าการบันทึกหรือการ ชำระเงินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านแอปธนาคารของไทยพาณิชย์ก็จะขึ้นลักษณะนี้ หากว่าเราต้องการที่จะเอาสลิปเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย เอาไปเก็บไว้เป็นหลักฐานหรือจะแชร์ไปที่ LINE หรืออะไรก็ได้ ก็คลิกปุ่มคำว่าแชร์คลิป คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ในที่นี้ผม จะแสดงให้ดูว่าเราจะแชร์ไปที่กลุ่ม LINE นะครับ แชร์เข้าไปแล้วผมจะส่งมาที่กลุ่ม LINE ส่วนตัวของผม แล้วก็คลิกปุ่มคำว่าแชร์ เพื่อจะได้เอาตัวนี้นะมาเก็บไว้เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานในครั้งต่อไป ครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้เสร็จก็แสดงว่าการชำระเงินของเราเสร็จสิ้น ก็ให้ท่านออกจากแอปธนาคารไปเลยนะครับ เมื่อออกจากแอปธนาคารเสร็จแล้วให้ เรามาที่ แอป moomall อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมาที่แอป moomall อีกครั้งหนึ่ง ก็จะขึ้นที่หน้าต่างว่าการชำระเงินสำเร็จ ให้ท่านไปที่ปุ่มคำว่าตรวจสอบรายการสั่งซื้อ ไปที่ตรวจสอบรายการสั่งซื้อ เมื่อท่านตรวจรายการสั่งซื้อเสร็จ ก็จะมาที่หน้าต่างว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วให้ท่านมาดูที่ปุ่มข้างล่างนี้จะมีปุ่มคำว่ายืนยัน MP ครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ทุกครั้งที่ท่าน ชำระเงินผ่านแอปธนาคารเรียบร้อย ท่านต้องมายืนยัน MP ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ หากท่านไม่ยืนยันท่านจะไม่ได้คะแนนนะครับเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยขอเน้นย้ำเลยว่าท่านอย่าลืมโดยเด็ดขาดครับ เมื่อเรา คลิกเสร็จ คลิกไปเลยนะครับ เมื่อเราดูความเรียบร้อยแล้วก็คลิกไปเลยที่ปุ่มคำว่ายืนยัน MP เมื่อท่านคลิกปุ่มยืนยัน MP เขาจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรา เตือนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ ช่องฉันได้อ่านแล้วและยอมรับข้อตกลงตามนี้ เราก็คลิกปุ่มยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคลิกปุ่มยืนยันก็จะมาที่หน้าต่างคำว่าคำสั่งซื้อนี้ไม่สามารถคืนสินค้าให้ได้ ก็ไปคลิกที่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มยืนยัน2ครั้งแล้ว เขาก็จะมาที่หน้าต่างคำว่า my order my order เนี่ย เราก็มาดูเห็นว่ามาเช็คดูสินค้าที่เรายืนยัน MP ไปสักครู่ เขาจะขึ้นว่าชำระเงินเรียบร้อยยืนยัน MP แล้วแสดงว่าเรายืนยัน MP เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็การสั่งซื้อสินค้าจากแอป moomall ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุก ท่านนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะก็สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็เจอกันคลิปใหม่นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะจะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ